ครับข้อที่ เก้า นะครับ โปรตอนตัวหนึ่งเข้ามาในสนามแม่เหล็กขนาด หนึ่งจุดห้า เทสลา ด้วยความเร็ว สองคูณสิบกำลังเจ็ด เมตรต่อวินาที โปรตอนเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ จงคำนวณหาแรงที่สนามแม่เหล็กนี้กระทำต่อโปรตอน เมื่อโปรตอนเคลื่อนที่ทำมุม สามสิบ องศากับสนามแม่เหล็กนะครับ เราก็มาดูวิธีทำนะครับ ก็เหมือนกับข้อที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็จากโจทย์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ อันแรกที่เขากำหนดมาให้นะครับ ก็คือตรงนี้ขนาดของสนามแม่เหล็กนะครับ ก็คือตัว B นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เทสลานะครับ ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เทสลานะครับ จากนั้นเขากำหนดให้นะครับ ก็คือตัวของความเร็วนะครับ ตรงนี้ก็คือ V นะครับ เท่ากับ สองคูณสิบกำลังเจ็ดนะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เขาก็กำหนดมาให้อีกนะครับ ก็คือตัวของประจุนะครับ คือตัว Q นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้านะครับ คูลอมนะครับ ตรงนี้ประจุ Q ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เขาให้หาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้หาแรงนะครับ ที่สนามแม่เหล็กกระทำต่อโปรตอนนะครับ ก็คือ F เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เขาก็กำหนดมุมนะครับ ที่โปรตอนเคลื่อนที่นะครับ ตรงนี้มุมก็คือตัวของเซตานะครับ เท่ากับ สามสิบ องศานะครับ เหมือนกับข้อที่ผ่านมาหมดเลยนะครับ แค่ตัวเลขไม่เหมือนกันเท่านั้นนะครับ เราก็จะหาจากสูตรเดิมนะครับ หา F นะครับ จากสูตรนะครับ F นะครับ เท่ากับ Q V B นะครับ sin เซตานะครับ เราก็จะแทนค่าหา F ได้เลยนะครับ Q เราเขาให้มาเท่ากับ หนึ่งจุดหก นะครับ คูณ สิบกำลังลบสิบเก้านะครับ คูณอยู่กับ V นะครับ ก็คือ สองคูณสิบกำลังเจ็ดนะครับ คูณอยู่กับ B นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า เทสลานะครับ ตรงนี้ คูณอยู่กับ sin นะครับ สามสิบ นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ sin สามสิบ ตรงนี้ของเราก็คือ หนึ่งส่วนสองนะครับ หนึ่งส่วนสอง จากนั้นนะครับ เราก็จะคำนวณต่อนะครับ เราจะเอา หนึ่งจุดหก นะครับ คูณอยู่กับ สอง นะครับ ก็จะได้เป็น สามจุดสอง นะครับ จากนั้นเราก็จะนำเอา สามจุดสอง มาคูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะได้เป็น สี่จุดแปด นะครับ ตรงนี้ สี่จุดแปด นะครับ ทีนี้เราจะเอา สี่จุดแปด นะครับ มาหารอยู่กับ ตรงนี้นะครับ สี่จุดแปด หารอยู่กับ สอง นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือเป็น สองจุดสี่ นะครับ เราก็จะได้ F ของเรานะครับ เท่ากับ สองจุดสี่ นะครับ ตรงนี้ คูณอยู่กับ สิบกำลังลบสิบเก้านะครับ คูณอยู่กับ สิบกำลังเจ็ดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ คูณเลขยกกำลังนะครับ ตรงนี้ สิบกำลังลบสิบเก้าคูณกับ สิบกำลังเจ็ดนะครับ แล้วก็เอาเลข ชี้กำลังนะครับมาบวกกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็น สองจุดสี่ นะครับ คูณ สิบกำลัง ลบ สิบสองนะครับ ลบสิบเก้าบวกกับเจ็ดนะครับ ก็จะเหลือลบสิบสองนะครับ ฉะนั้น F ของเรานะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สองจุดสี่ คูณ สิบกำลังลบสิบสอง นิวตันนะครับ ก็คือเราจะตอบข้อที่ สี่ นะครับ แรงที่แม่เหล็กนี้กระทำต่อโปรตอนนะครับ มีค่าเท่ากับ สองจุดสี่ คูณ สิบกำลังลบสิบสอง นิวตันครับ